โอเคครับผมจะมาสอนทำมือฟ้ากับมือเหล็กนะครับ นี่เป็นไง เห็นไหมตบแรงด้วยนะครับ อ่ะอย่าลองให้ดูเลย นี่เป็นไง นี่ โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคนะครับ อันดับแรกกดออกเกม อันดับที่สองเข้าไปในแมป นี่แบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงไป เห็น แล้วก็กดเข้าไปทีนี้ แล้วก็รอครับ โอเค แล้วก็กดออก แล้วก็กดเข้าไปในแมปเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าก่อน โอเค มาแล้ว โอเค เข้ามาในแมปแล้ว ทีนี่เป็นไง มือสีฟ้าก็จะเข้าได้เลยนะครับ ทีนี้มือสีฟ้าก็จะเป็นของเรา ง่าย สวยไหมครับ อย่าเพิ่งนะ เห็นไหม นี่เพื่อนผมก็มาด้วยนะครับ เอามือเหล็กก็เห็นตรงนี้ไหมครับ เดินชิดๆ เดินชิดๆขอบก็ได้นะครับ นี่ อ่านี่ครับ เห็น เห็นไหม เห็นรูไหมครับ เดินชิดๆตรงนี้ไป พอเข้าไปปุ๊บ นี่เป็นไง มือเหล็ก เป็นไงครับ เท่ปะครับ โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมบอกกันนะครับ เราออกมาแล้วเป็นไง นี่ ผมตบให้ดูนะครับ ว่าตบแรงขนาดไหน คนที่อยากเล่นมือ นี่เอ๊ะเป็นไง เบคอน แล้วก็ตบมือฟ้า นี่ตกเลยครับ อ่ะ โอเคนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ อย่าลืมทำตามคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย